อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นขายดี Fortuner รุ่นนี้ทั้งราคาและสภาพเร้าใจแน่นอน สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้อย่างที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าส Fortuner ที่เป็นโฉมหน้าใหม่ ที่มันราคา สัก เจ็ดแปดแสนเนี่ยแปดแสนกว่าบาทเนี่ยพอมีไหมนะครับพอดีบังเอิญไปได้ซื้อรถ ต่อจากหน่วยงานมานะครับไปดีไปได้รถคันนี้มานะเป็นรถของผู้บริหารหน่วยงานกรมทางเอามารีวิวให้ฟังนะครับตัวนี้คือโฉมนี้ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบห้า ก็คือโฉมใหม่ตัวแรกอ่ะไม่ใช่ไปโฉมใหม่ล่าสุดหรอกโฉมใหม่เปลี่ยนเปลี่ยน body ใหม่ว่างั้นเถอะนะครับต่อจากแชมป์เนี่ยคือตัวนี้เลยนะครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้เอามารีวิวให้ชม บอกว่าเอาราคาที่ไม่แพงมากไม่เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ไปเฟ้นหามานะครับมา แต่ว่าต่อให้มัน เขาเรียกว่าอะไรรถห้าหกปีใช่ไหมหกปีนะสภาพไม่ใช่ว่าจะเอารถที่มันไม่สวยมาขายนะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ชมคันนี้เลย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเอาราคาไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับ โฉมนี้นะครับสองพันสิบห้าคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัว สองจุดสี่ มา confirm มันก่อนได้เลยว่าหลายคนว่ารถหกปีที่สองว่าไม่เยอะไม่เท่าไหร่สภาพเป็นยังไงนะ confirm ให้ก่อนเลยแล้วกันนะ คืออันนี้ต้องบอกว่าเดิมทีเป็นเป็น เป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะครับเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าของกรมทางกรมทางหลวงนะครับอันนี้บอกที่ไปที่มาเลยนะครับ นั่นจะเป็นรถรถของผู้บริหารแหละส่วนใหญ่นะครับเหมือนกับรถการไฟฟ้าที่ผมมารีวิวไว้รอบก่อนนั่นแหละแต่ของการไฟฟ้าจะเป็นหน้าแชมป์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่ก็ซึ่งเป็นปีเดียวกันเพราะว่าการไฟฟ้าจะเป็นสิบห้าต้นปีแต่ว่าตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นสิบห้าปลายปีเนี่ยดูก็ได้นี่นี่นี่ใช่ไหม สิบห้าโอ้ปลายปลายสุดเลย November นะครับ นะ November เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าสภาพห้องเครื่องนี่คือไม่ต้องห่วงคือ ความสบายใจของการซื้อรถต่อจากหน่วยงานคือรถพวกนี้เองเนี่ย เดิมสนิท นะครับคันไหนที่ไม่เดิมเขาก็จะไปขายขายรถที่ไปอีกกลุ่มหนึ่งแต่คันไหนที่สวยเขาจะคัดเกรดมาขายต่อให้กับ dealer นะครับขายต่อกับ dealer ซึ่งรถข้อดีนอกจากรถเดิมของรถพวกนี้เองคือรถเป็นรถที่ประวัติเช็คศูนย์ตลอด คือทุกระยะหมื่นกิโลเนี่ยต้องเข้าศูนย์ เข้าข้างนอกไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของรถกลุ่มนี้เลย เข้าเป๊ะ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 ทุกระยะฉะนั้นแล้ว คือด้วยความที่เป็นรถเช่าของหน่วยงานเนี่ย คือถ้าไม่เข้าศูนย์เนี่ยทำให้ warranty มันขาดมันจะยากนะครับอันนี้มา confirm ให้ฟังอ่ะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องดีเซลก็มีการเก็บงานนะครับขัดทรงขัดสีทำสีกันชนหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าฝากระโปรงนี่เดิมหมดนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยทำสีนะครับตัวโครงสร้างของฝากระโปรงเนี่ยก็คือ ก็จะต้องแต้มสีเอา นะครับถ้าเราไปแกะฝากระโปรงแล้วทำสีเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ขายยาก นะครับ ถ้าเป็นถ้าถ้าไม่รอยเยอะจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่แกะน็อตทำทำสีเราจะแต้มสีเอาเนี่ยเห็นไหมนิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำสีเพราะถ้าเกิดไปทำสีมาลูกค้าก็จะบอกว่าเฮ้ยสอรถทำไมต้องไปทำสีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าในคลิปคลิปนี้ผมอธิบายได้ชัดเจนนะครับหรือลูกค้าประสงค์ที่ให้ทำสีแต้มสีก็ค่อยว่ากันแต่เราเน้นโครงสร้างเดิมไว้ก่อน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาค่าตัวของ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้ยางมิชลินเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ นะยางมิชลินเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนี่ สดๆร้อนๆนะครับเปลี่ยนเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง นะ ฉะนั้นแล้วยางดีดอกเต็มแม็กเดิมติดรถ สภาพ แปดแสน กว่าบาทอะตอนนั้นก็เปิดตัวมาล้านสี่สองอะนะครับล้านสี่สองก็หายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะครับหายไปประมาณ ห้าหกแสนตอนนี้นะ ภายในของ สองจุดสี่ วี ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นชุดเครื่องหนังแท้สีน้ำตาลเข้ม นะ สองจุดสี่ วี สองจุดสี่ จี สองจุดแปด วี เนี่ยก็จะเป็นโทนนี้โทนเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ตัวตัวนั้นโฟร์วินจะเป็นสีน้ำตาลทองนี่เป็นน้ำตาลเข้มเข้มทั้ง เข้มหมดเลย นะครับทั้งคอนโซลคอนโซลแผงประตูแผงประตูตัวเบาะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเวลาสอนเวลาเองรีวิวนะรบกวนสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยนะครับ สองพันสิบห้า หกปีเต็มนะครับหกปี นะครับ โอ้น้ำมันเกือบเต็มถังไงรถหน่วยงานเติมไว้เกือบเต็มถังตลอด <laughs> สองแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสองกิโลสองหกสามสามสองนะครับก็พอกับรถไฟฟ้าที่ผมรีวิวไปล็อตก่อนนะครับรถไฟฟ้าเป็นหน้าแชมป์นะครับ ออปชั่นภายในนะครับออปชั่นภายในก็จะเป็นจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับแอร์ดิจิตอลแล้วก็เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเป็นเกียร์หก speed ก็เป็นบล็อกเกียร์เดียวกับที่ใช้ใน Fortuner Fortuner สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ Revo สองจุดสี่ นะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับเป็นเกียร์ออโต้หก speed มีโหมด Eco Mode Power Mode เหมือนกันแล้วก็เพิ่มเติมนอกเหนือจาก Revo เนี่ย ตัว Fortuner จะมี Paddle Shift นะครับมีเกียร์มือนะครับสำหรับโหมดการขับขี่แบบโหมดสปอร์ตหรือคนที่ต้องการใช้ความเร็วเปิด Power Mode วิ่งแล้วก็ใช้ Paddle Shift ช่วยได้นะครับปกติผมเป็นคนที่ลองขับผมจะใช้โหมด Paddle Shift เนี่ยเกียร์มือเนี่ยทดลองรถนะครับผมว่ามันทันใจดีเวลาเราเร่งสูงเร่งแซงอะไรมันก็จะ ตอบสนองต่อความต้องการเราได้เร็วบางคนไปขับโหมด Eco แล้วขับเกียร์ออโต้บางทีไปเร่งแซงต้องเข้าใจว่าบล็อกเครื่องของ สองจุดสี่ เนี่ยนะครับมันไม่ได้รอบจัดขนาดนั้นนะครับถ้าจะเปิดรอบจริงๆก็ต้องเปิดโหมด Power Mode ขับหรือว่าใช้ Paddle Shift ในการทดเกียร์ช่วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ สองจุดสี่ อยู่นะครับขอคำแนะนำเพิ่มเติมมาได้เพราะว่าผมลองประจำอยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้ลองบ่อยมากเพราะว่าเป็นตัวที่ขายดีของร้านนะครับ แต่ครั้นี้ถือว่าราคาก็ตามตามปีตามเลขไมล์ตามปีตามเลขไมล์ถือว่าอยู่ในสถานะที่รับได้และ ที่ confirm ให้คือรถโครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมน็อตไม่ขยับแล้วกัน ไม่ใช่ว่ารถราคา เอามาขายถูกกว่าเพื่อนแล้วจะรถไม่สวยมาขายนี่ไม่ได้นะครับที่มงคลเซ็นเตอร์ต้องคัดรถที่โครงสร้างเดิม body เดิมมาจัดจำหน่ายมาขายให้กับลูกค้า เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่รับชมช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกเลยเป็น Fortuner ตัวแรกที่ให้ประตูหลังไฟฟ้า นะครับ อ่าเห็นไหมมีโบเตรียมส่งมอบด้วยนะครับเห็นไหมรถทุกคันเนี่ยถ้าเป็นรถ Fortuner สองจุดสี่ เนี่ยจะเอาโบมาใส่ไว้เลยเพราะรีวิวไปยังไงก็พร้อมส่งมอบทุกคันเนี่ยหน้าหลังเดิมนะครับหน้าหลังเดิม นะครับหน้าหลังเดิมนะครับเบาะภายในเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอน เป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็นเบาะห้อยแบบนี้ห้อยไปถึงตัวปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวแชมป์ตัวก่อนหรือเป็นการไฟฟ้าที่ผมรีวิวให้ชมมันอยู่ตรงกลางเวลายกคือผู้ใดแขนเนี่ยแขนสั่นเนี่ยก็จะยกยากแต่ตัวนี้มันคือมันมันมันง่ายแล้วเนี่ยมันแล้วน้ำหนักมันเบานะครับคล้องอยู่ตรงนี้ นะครับ แอร์สามตอนเย็นสบายทั่วคันแน่นอนสำหรับคนที่ ไม่ต้องการใช้เบาะบางคนผมเห็นหลายคนไปถอดออก แล้วก็เอาที่นอนมาวาง นะครับแต่อย่าลืมเก็บ เอาเก็บไว้ดีนะถ้าหายเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้ผมไม่เชื่อว่าเบาะแถวสาม Fortuner เนี่ยแพงมากนะครับ เจ้าไหนที่เอามาขายแล้วไม่มีเบาะแถวสามเนี่ยผมบอกว่าราคาหายไปเยอะนะต้องบอกอย่างนี้นะแพงมากนะครับผมมีเพิ่งมีโอกาสเช็คราคาเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมานี่แหละนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่มองหา สองจุดสี่ อ่ะเขาเรียกว่าสีบอลเงินหรือสีเทาตามเล่มนะครับ สองจุดสี่ ราคา ประมาณเนี้ยแปดแสนกว่าบาทนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกแล้วว่ามีคันเดียวตอนนี้ที่ราคาต่ำกว่า เก้าแสน เพราะนอกนั้นมีแต่ปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนี้ เก้าแสน ถึงล้านกว่าบาทแต่ราคา แปดแสน กว่าบาทผมบอกว่ายังไงก็ไปเร็ว ยังไงก็ไปเร็วแน่นอนหลังจากลงคลิปนี้ไปคนที่ดูก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคนที่ดูก่อนมีสิทธิ์ก่อนที่เราเปิดตัวมาตอนนั้นน่ะล้านสี่กว่าตัวนี้เหลือ แปดแสน กว่าบาทผมว่ามันเป็นรถ พี พี วี ที่ใช้ดีใช้ทนปัญหาจุกจิกน้อยมากนะครับก็ฝากไปอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V Gear Auto ปี สองพันสิบห้า คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสายตรงส.ศักดา ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า จำเบอร์ไม่ได้ add Line add เบอร์จากลิงก์ด้านล่างหรือเบอร์โทรจากภาพปกของ YouTube ก็ได้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนที่มารีวิวตอนนี้นะครับทีมงานหลายคนก็จะมาช่วยกันรีวิว ให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับในรถในกลุ่มที่ลูกค้าต้องการไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับก็จะให้ครบในรถ พี พี วี รถครอบครัวก็สอก็รับหน้าที่ดูแลในเรื่องของรถครอบครัว ในของ Toyota ไปนะครับก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ส.ศักดาแล้วก็ Fortuner คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ